สวัสดีพ่อมดแม่มดและเหล่ามักเกิลทุกท่านนะครับ ผม AzzarAZakura อยู่กันในเกม Harry Potter Magic Awakened เช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ หีบบ้านดีเด่นนั่นเองนะฮะ หรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ Activity Chest เนาะถ้าใครแบบตั้งเป็นภาษา English อยู่นะฮะ ก็หีบนี้นะฮะสำคัญมากๆเลยนะครับทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ของแบบเล็กๆน้อยๆเนาะได้ทั้ง Gold Gem นะฮะการ์ดใดๆก็ตามนะฮะ คือมันเลิศเกินกว่านั้นแล้วนี่กำลังจะจบซีซั่นซึ่งเพื่อนๆบางคนอาจจะเก็บดองแบบ ดองไอ้ที่ว่าเร่งลด cooldown เนาะเขาเรียกว่าอะไรหีบสมบัติ TikTok ตรงนั้นนะฮะ แบบเก็บเอาไว้เยอะแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวว่า เข้าร่วมกิจกรรมไหนนะฮะในการที่จะแบบว่าทำแบบ เพิ่มแบบปลดล็อกหีบได้ไวที่สุดเลยนะฮะ มา เดี๋ยวเราไปดูกันเลย let's go อ่ะ นี่นะฮะ พอเพื่อนๆเนี่ยออกมานะฮะ ข้างนอกแมปแล้วเนี่ย เพื่อนๆเข้าไปที่ Activity Chest นะฮะหรือว่าหีบบ้านดีเด่นตรงนี้ได้เลยนะครับมุมซ้ายบนเนาะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ของผมแบบเต็มเลยนะฮะยังไม่ได้ปลดล็อกนะ คือหีบบ้านดีเด่นเนี่ยนะฮะเพื่อนๆหลายคนก็พอจะทราบแล้วว่าเก็บยังไงนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยก็คือดองตรงนี้เนาะหีบสมบัติ TikTok ตรงนี้ไว้นะครับ ตรงนี้หีบตรงนี้เนี่ยมีไว้ทำอะไรนะครับก็คือมีไว้นะครับเพื่อเร่ง เวลานะครับในการ cooldown ของรางวัลตรงนี้นะฮะถ้าใครเป็นสายฟรีจะสูงสุดแค่รับได้แค่4กล่องนะครับ เขาจะแบบ ว่าสามารถสำรองหีบเนี่ยได้4กล่องแต่ว่าถ้าใครเติม Battle Pass นะครับก็จะเพิ่มมาฟรีอีก2ช่องนะครับตรงนี้ก็จะเป็น6กล่องทั้งหมดเนาะ แล้วก็นี่นะฮะเพื่อนๆเนี่ยสามารถเร่งเวลานะครับในการลด cooldown คือแต่ละกล่องเนี่ยจะ cooldown ทั้งหมด4ชั่วโมงด้วยกันนะฮะ4ชั่วโมงครับ โดยนี่นะฮะเพื่อนๆพอคลิกตรงนี้อันนี้ผมคลิกไม่ได้แล้ว ก็คือพอเรากดใช้เนี่ยนะฮะหีบเนี่ยก็จะ แบบ cooldown เป็น0เลยนะฮะก็จะเป็นกล่องให้เรามาแบบเพื่อไปทำกิจกรรมเพื่อปลดล็อกต่อไปนะฮะ โดยเงื่อนไขการปลดล็อกกล่องนะครับจะทำยังไงให้แต้มที่เป็น0/20เนี่ยนะฮะ แบบได้แต้มไวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า คะแนนตรงนี้เนี่ยนะฮะแต้มตรงนี้เราจะเก็บได้จากกิจกรรมอะไรบ้างนะครับตรงนี้เลยเพื่อนๆคลิกที่กล่องได้เลยนะครับนี่นะฮะ ช่องทางการรับความคืบหน้าของหีบสมบัตินะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด6กิจกรรมด้วยกันนะฮะนี่1 2 3 4 5 6นะครับ มีชมรมต่อสู้นะครับ เข้าชั้นเรียนนะฮะ เข้าแบบงานเต้นรำนะครับป่าต้องห้าม นะครับท้าทายชมรมนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยจะเป็นดวลป่าลึกนั่นเองนะครับ แล้วก็เราไปดูกติกาที่เครื่องหมายตกใจตรงด้านบนนี้นะครับคลิกเลย นี่อันนี้จะเป็นกติกานะครับที่ทางเกมเนี่ยได้แจ้งเอาไว้นะครับ ว่าเราอะสามารถรับหีบได้ยังไงนะฮะรายวันนี่นะฮะเขาแจ้งเอาไว้แล้วนะครับ แบบต่อสู้เข้าคลาสเรียนป่าต้องห้ามนะครับเต้นแล้วก็ใดๆนะครับ6กิจกรรมเมื่อกี้ที่ผมได้แจ้งเอาไว้เนาะแล้วก็เมื่อกล่องเต็ม20แต้มเนี่ย20/20แล้วนะครับพอเรากดรับนะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับประมาณด้านล่างนี้ แล้วอันนี้ก็จะเป็น นี่นะฮะ บอกว่าแต้มเวลาเข้ากิจกรรมไหนเนี่ยนะฮะเราจะได้กี่แต้มนะครับอันนี้ ทางเกมได้แจ้งมานะครับแต่ว่าจะมีเมื่อกี้ผมบอกไป6กิจกรรมเนาะเขาลืมแจ้งของดวลป่าลึกเอาไว้ให้นะครับอันนั้นคือแบบว่า เป็นกิจกรรมที่ได้ แบบปลดล็อกเนี่ย กิจกรรม Activity Chest เนี่ยได้ไวที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าอันอื่นเนี่ยจะเห็นว่าวินเนี่ยบวก15เนาะของป่าต้องห้ามนะครับอันนี้คือดูว่าเยอะที่สุดแล้วเนาะ ใน5อันนี้แต่ที่เยอะที่สุดเลยก็คือดวลป่าลึกนะครับทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ อันนี้เขาก็จะแจ้งเนาะว่าเนี่ยเก็บสูงสุดได้4กล่องนะครับใส่ฟรีอันนี้ ถ้าจะเพิ่มเป็น6กล่องก็ไปเติม Battle Pass นะครับ แล้วกล่องเนี่ยรางวัลเนี่ยนะครับทั้งหมดจะมี3ระดับนะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าสีเนี่ยเขาจะมีประมาณนี้เนาะเนี่ยสีแบบ แนวแบบกล่องทั่วไปเนาะจะแบบเขียวๆหน่อยกล่องฟ้าๆก็จะเป็นนี่นะฮะ เป็นระดับกลางเนาะแล้วก็อันนี้เป็นระดับสูงนะครับนี่ก็จะหน้าตาแบบนี้ นะฮะ รายละเอียดนะครับของรางวัลเพื่อนๆมาดูตรงนี้ได้เลย นี่ก็จะกล่องระดับทั่วไปนะครับจะมีโอกาส drop gold เนาะแล้วก็ drop การ์ด common ระดับ common นะครับแล้วก็ระดับแบบ ระดับหายากนะครับสีฟ้าแล้วก็ถ้าเป็นกล่อง หีบ บ้านดีเด่นระดับกลางนะครับก็จะมีโอกาส drop gem แล้วก็โกนะครับแล้วก็เนี่ยมีโอกาส 4% นะครับในการ drop การ์ดระดับมหากาพย์นะครับตรงนี้ แล้วก็ อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ระหว่างทางนะครับที่เราจะมีโอกาสได้แต่ก็ค่อนข้างยากแต่ไม่เป็นไรนะครับอันนี้เขาการันตีเมื่อเราเปิดครบแล้ว20หีบนะครับ พอเราเปิดครบ20หีบได้แน่นอนการ์ดระดับมหากาพย์นะครับ แล้วก็เราสามารถ รู้ได้ว่าเราเปิดไปแล้วกี่กล่องนี่นะฮะตรงนี้เลยของผม open ไปแล้ว5กล่องนะครับดูตรงนี้ได้เลยสีแดงๆตรงนี้นะครับ แล้วกล่องสุดท้ายก็คือกล่อง นะฮะ เป็นระดับ Legendary นะครับอันนี้เป็นกล่องระดับสูง ซึ่งกล่องนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะ drop gem นะแล้วก็โกมากขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ drop ระหว่างทางเนี่ยนะครับ แบบว่า 96% เลยก็คือการ์ดระดับ ระดับ Epic นะครับระดับมหากาพย์นั่นเอง แล้วก็ 4% เนี่ยก็คือพวกแก๊งนี้เลย ก็จะเป็นตั้งแต่ตำนานการ์ดตำนานนะครับ การ์ดแบบอเวจี แล้วก็การ์ดเรืองแสงนะครับ อันนี้มีโอกาส 4% แล้วก็การันตีนะครับ ทุกๆ 20 หีบเนาะ แล้วตอนนี้ผมเปิดไปแล้ว 19 หีบทุกคน อีกกล่องเดียวเท่านั้น ฉันก็จะการันตี เดี๋ยวจะไปปลดล็อกให้ดูนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นแล้วเมื่อกี้เนาะ ว่าระดับแรนะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยโอกาส drop ระหว่างทางนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นดวลป่าลึกเลยว่าจะปลดล็อกทีเดียวในกี่กล่องนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ดูแล้วป่าต้องห้ามนะ บวกสูงสุดแค่บวก15นะครับ อันนั้นคือแบบเข้าป่าต้องห้ามบวก15ก็ได้แค่กล่องเดียวเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ อันนี้เราจะมาเล่นตรงนี้เลย นี่นะครับก็เล่นแบบ ชิวๆไปนะฮะ ลงแบบเมื่อกี้ได้ที่2เนาะ ก็ โอ้โห นี่นะฮะทุกคนก็คือปลดล็อกทีเดียวเลย 3 กล่องนะครับ ก็รวมๆแล้วประมาณกี่แต้มอะ 60อะ 60 แต้มเลยนะ เล่นตาเดียว เล่นรอบเดียวเท่านั้น แล้วก็ตอนนี้ป่าดวลป่าลึกเนี่ยเขาปรับให้จำนวนรอบในการลงอะน้อยลง เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นแล้วเนาะว่าแบบ มันแป๊บเดียวมากๆ แล้วก็อาจจะต้องแบบเลือกบัฟไวนิดนึงนะครับ แบบอาจจะ <laughs> ไม่ต้องคิดเลยเลือกไปเลยดีกว่า <laughs> ถ้าใครยังไม่รู้ว่า skill ไหนใช้อะไรก็เลือก buff มั่วๆไปก่อนก็ได้นะครับ ไว้เล่นหลายๆรอบเราจะเริ่มรู้แล้วว่าต้องเลือก skill ไหนเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดเลย นี่นะฮะ ก็ตามที่เขาแจ้งไว้ว่ามีโอกาส drop นะครับ การ์ด 3 ใบเนาะ นี่นะฮะ ก็ตามนี้เลยนะครับ นี่ ก็คือ rate ของการ์ดแบบทั่วไปนะครับ นี่นะฮะ drop 3ใบเนาะ นี่มีโอกาส drop เนี่ยได้การ์ดหายากด้วยนะครับ นี่ได้มา1ใบ อันนี้ไม่ได้อะไรเลย <laughs> แต่ common เดี๋ยวเราจะไป อันนี้นะฮะเนี่ยจะขึ้นเนี่ยนะฮะ 3.59 ก็คือระยะเวลาในการ cooldown เนี่ยทั้งหมด 4 ชั่วโมงด้วยกันนะครับเพื่อนๆแต่ว่านี่ผมจะไม่รอนะ ผมจะกดใช้ นะครับ หีบสมบัติ TikTok ตรงนี้เลยนะฮะ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวกดไปใช้ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็สูงสุดนะครับ ที่เราจะกดใช้ หีบ TikTok ตรงนี้ได้นะครับ แค่วันละ 20 กล่องเท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครที่ดองเยอะๆก็อาจจะแบบว่า <laughs> ใช้วันเดียวทีเดียวเนี่ยไม่หมดไม่ได้นะฮะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะไปลองไปเล่นกับเพื่อนดูนะครับ นี่นะฮะ ก็พอเล่นเนี่ยก็จะได้มา 60 นะ เขาเรียกเป็นแต้มแล้วกัน 60 แต้มเลย ก็คือลดเกิน เดี๋ยวฉันจะเปิดทุกคน ฉันจะเปิดให้ถึงกล่องระดับสูงเลย เพราะว่าฉันการันตีแล้ว นี่นะฮะ มาลุ้นเลย 1 2 รอ อันนี้ต้องการันตีละ เห็นไหมลดเกินคุณนะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สุดหล่อ รอด อ้าว กดข้ามไม่ได้ทุกคน ได้ละ เอซอ Harry Potter นั่นเองนะคะ ได้การ์ดเดียวเองอะ ขอสัก2ใบไม่ได้หรอ คือเอาจริงๆฉันไม่เคยเปิดหีบเนี่ยเราได้การ์ดแบบการ์ด อะไรนะเรืองแสงหรือว่าอเวจีเลยอะเขียวหรือเพชรไม่ขึ้นเลย <chuckles>
ทำไมคนอื่นเขากดได้กันผมก็ไม่ได้
เออ ใช่ อันนี้ก็คือแบบว่าน้ำตาจะไหลแล้วหนึ่งนะฮะ อย่างเมื่อกี้ก็คือ คุณกิกี้เนี่ยได้แนะนำว่านะฮะ เราเนี่ยไปที่ Club Avenger สำหรับอันนี้สำหรับสายแบบดูหนังเนาะแบบเพลินๆฉันแบบ ขี้เกียจเล่นอะไรอย่างงี้นี่เลยมาคลับนะฮะตั้งแบบ การ์ดแบบ deck ดีๆหน่อยเนาะถ้า buff เยอะก็ดีนะครับ buff ที่เราอ่ะนี่ฉันยังไม่ได้อัพเลย นี่นะฮะก็ อันนี้เริ่มต้นสัปดาห์พอดีเรากดนี่นะฮะ auto ได้เลยนะครับเพื่อนๆ กด auto แล้วเดี๋ยวเนี่ยเขานับเวลาอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ปล่อยไปเลยครับเป็นแบบ เลือกดันแรกๆเนาะก็จะฆ่า จัดการมอนทั้งหมดเนี่ย50ตัวนะครับ ใครแบบขี้เกียจก็คือ ปล่อยจอยได้เลย เนี่ย เราก็พับหน้าจอนะครับไปดูหนังได้เลย อันนี้เลย2รอบโอ้โห2รอบได้1กล่องนะครับเพื่อนๆก็ นะฮะ ก็คือแบบไปทำกับข้าวไปตลาดเนาะช้อปปิ้ง แบบออกกำลังกายได้เลยนะฮะแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ <chuckles> นะฮะอันนี้ก็เหมาะมากๆสำหรับแบบ สายแบบขี้เกียจนิดนึงนะฮะ มาเราก็ประมาณนี้นะครับในการเก็บ หีบบ้านดีเด่นนะครับเพื่อนๆปล่อยชิวๆในแบบกิจกิลที่กด auto ได้เลยนะครับแต่ว่าก็เพื่อนๆก็อย่าลืมว่า2รอบเนี่ยต่อ1กล่องนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปกดเปิดหีบสมบัติ TikTok ด้วยนะครับให้เวลา cooldown มันหมดเนาะ ไม่งั้นแบบถ้าเราปล่อย auto เพลินเนี่ยก็ <chuckles> เหมือนลงฟรีนะครับ ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ทราบข้อมูลตรงนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ผมAzzarAZakuraขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย